เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ลิสานะคะ ก็เอาหัวข้อดีๆมาคุยกันอีกแล้ว ทุกทีส่วนใหญ่เราจะคุยกันเรื่องของสินเชื่อใช่ไหม แต่ว่าเที่ยวนี้เราจะเปลี่ยนบ้าง เป็นเรื่องของบัตรกดเงินสด ซึ่งบัตรกดเงินสดที่ลิสาเลือกมาให้เนี่ยทั้งหมดจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ซึ่งโดดเด่นมากในปีช่วง 2021 นี้ ฉะนั้นนะคะ ช่วงที่เป็นโควิดอย่างนี้เราก็จะต้องหาทางเลือกหลาย ๆ ทาง ซึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้เข้ามาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มต้นที่บัตรใบแรกเลย บัตรใบแรกนะคะชื่อบัตร KTC PAL Union Pay นะคะเป็นบัตรของธนาคารกรุงไทยนั่นเองนะคะ บัตรตัวนี้นะคะมีความโดดเด่นหลายอย่างนะคะ คือเป็นบัตรที่สามารถนะคะใช้ทำให้เราเนี่ยใช้จ่ายได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าบัตรตัวนี้เนี่ยเราใช้เขาเรียกว่าฐานเงินเดือนหรือฐานรายได้อยู่ที่ 12,000 บาท ก็สามารถสมัครบัตรตัวนี้ได้บัตรตัวนี้มีความโดดเด่นตรงไหนอีกรู้ไหมคะว่าในฐานเงินเดือนหรือรายได้ 12,000 บาทเนี่ยเขาไม่ได้ดูแต่ เงินเดือนคุณ 12,000 บาทนะ สมมุติว่าเงินเดือนคุณอาจจะประมาณ 8,000 9,000 7,000 แต่ถ้าคุณมีรายได้จากทางอื่น ซึ่งเอามาพิสูจน์รวมแล้วได้ 10,000 บาท 12,000 บาท คุณก็สามารถที่จะใช้บริการของบัตรกดเงินสดตัวนี้ได้เลยบัตรกดเงินสดตัวนี้ลิสาจะรีบไปไหนเนี่ยพูดเร็วจังเลยเอาใหม่นะคะบัตรกดเงินสดตัวนี้โดดเด่นยังไง บัตรกดเงินสดตัวนี้เนี่ยทำให้เราใช้จ่ายอะไรได้ง่ายขึ้นแล้วก็มากขึ้นนะคะ ฉะนั้นจึงได้รับความนิยมค่อนข้างมาก บัตรกดเงินสด PAL Union Pay เนี่ยมีเป็นบัตรที่แตกต่างกับบัตรกดเงินสดของค่ายอื่นๆยังไง บัตรตัวนี้นะคะมีความโดดเด่นก็คือ คุณสามารถเอาไปรูดซื้อสินค้าคล้ายๆเหมือนคุณใช้แบบรูดเหมือนบัตรเครดิต อย่างนั้นได้เลยนะที่แตกต่างกับเจ้าอื่นก็คือตรงนี้แต่ส่วนหลักๆที่จะทำหน้าที่เหมือนบัตรกดเงินสดทั่วๆไป ก็ยังคงทำได้เหมือนเจ้าอื่นๆเหมือนกัน อย่างเช่นเรื่องไปกดที่ ATM ได้ผ่อนชำระสินค้าอย่างเงี้ยก็ยังทำได้เหมือนเดิมนะคะ แต่โดดเด่นขึ้นมาก็อย่างที่ลิสาบอกคือสามารถเอาไปรูดใช้เหมือนบัตรเครดิตได้เลย นี่คือของบัตรKTC PAL Union Pay นั่นเอง ส่วนบัตรตัวที่2นะคะเป็นบัตร ของ Citibank นั่นเองค่ะบัตร Citibank นี้นะคะก็เป็นบัตรหนึ่งที่ถ้าคุณมีฐานเงินเดือนอยู่ที่ 15,000 บาท คุณก็สามารถหรือคุณมีรายได้ 15,000 บาท คุณก็สามารถไปใช้บัตรตัวนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่าบัตรตัวนี้เนี่ยก็เป็นบัตรที่คนก็นิยมใช้ง่าย แล้วก็ที่ลิสาได้ยินมาเขาบอกว่า Citibank เนี่ยส่วนใหญ่จะอนุมัติง่ายด้วย แล้วที่นี้นะคะอย่างบัตรกดเงินสดของตัว Citibank นี่นะคะเขายังมีความโดดเด่นตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าในเรื่องของการที่คุณในช่วงของการผ่อนชำระการจ่ายเนี่ยนะคะก็เป็นแบบลดต้นลดดอกด้วย ซึ่งบัตรตัวอื่นบางทีเขาไม่ได้ลดต้นลดดอกนะแต่บัตรกดเงินสดของ Citibank ตัวนี้เนี่ยสามารถลดต้นลดดอกได้ด้วยนะคะในเวลาที่คุณผ่อนชำระนั่นเองนี่คือความโดดเด่นของ บัตร Citibank นั่นเองค่ะ บัตรกดเงินสดเนาะ บัตรตัวที่ 3 นี่นะคะ เป็นบัตรของธนาคารกรุงไทย เอ้ยขอโทษค่ะ ทหารไทย เป็น TMB Ready Cash บัตร TMB Ready Cash นี่นะคะ เป็นบัตรกดเงินสดอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่จะทำให้เราเนี่ยควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีเดียวทีเดียว แล้วก็ควบคุมการเป็นหนี้ของเราด้วย เพราะอะไรลิสาถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าบัตรตัวนี้นะคะ ใช้แค่เวลาที่คุณเนี่ยไปกดเงินสดใช้ได้เพียงอย่างเดียว คุณไม่สามารถไปผ่อนสินค้า หรือรูดซื้อสินค้าอะไรได้ทั้งสิ้นนะคะ ฉะนั้นจึงเป็นการควบคุมค่าใช้จ่ายของเราได้อย่างดี ถ้าใครหรือท่านใดที่ต้องการจะใช้บัตรแค่กดเงินสดใช้นะคะ ไม่สามารถไปผ่อนชำระอะไรได้ เพื่อควบคุมตัวเราไม่ให้ไปผ่อนชำระสินค้าอย่างอื่น เพิ่มเติมเป็นหนี้เพิ่มเติมลิสาแนะนำให้คุณใช้บัตรตัวนี้เลยของธนาคารทหารไทยนะ TMB Ready Cash นะคะ บัตรกดเงินสดตัวนี้ ซึ่งนะคะถ้าคุณมีรายได้ 15,000 บาท หรือคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน หรือเป็นคนที่มีรายได้ทำงานอิสระเหมือนลิสาเนี่ยแล้วคือมีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไป คุณก็สามารถใช้บริการบัตรกดเงินสดตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะ ตัวแรกก็คือบัตร KTC PAL Union Pay บัตรตัวที่ 2 คือบัตรของ Citibank บัตรกดเงินสดตัวที่ 3 ก็คือบัตรกดเงินสด TMB Ready Cash นะคะ 3 บัตรตัวนี้นะ ลองไปเลือกดูว่าคุณชอบแบบไหนนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับฟัง สวัสดีค่ะ